ครูอีทบอกว่าคุยกับพี่เอ๋แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ได้ไอเดียไปเยอะเลยนะคะ ว่าไงบ้าง พอคุยไปรู้สึกบรรเจิดเลยไหมไอเดีย
ใช่ครับผมมันเกิดขึ้นมาในหัวเยอะเลยครับว่าต้องทำแบบพี่เอสอนแล้ว
คิดไป นะ ต้องแบบนั้นแบบนี้แบบนี้คอนเทนต์มาเลย
ก็ ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าอยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้วครับเพื่อ
นะคะ เมื่อกี้บอกว่าไงสอนมา20 ปี เมื่อก่อนนักเรียนนี่ล้นเลย
<laughs> ใช่
แล้วผ่านมา3 ปี ตอนแรกขึ้น Google หน้าหนึ่งมาตลอดเลย
เดี๋ยวนี้ลงวูบเลยครับ
เหลือหน้าสอง
หน้าสองแล้ว
นะเห็นไหมเพราะเราลืมการสร้างตัวตนค่ะนะคะการสร้างตัวตนนี้สำคัญมากๆบอกทุกคนนะ ย้ำเรื่องนี้มานานแล้วแต่ทุกคนทำเฉย อันนี้การันตีเลยนะ ถึงคุณจะทำมา 20 ปี เคยอยู่หน้าหนึ่ง Google คุณตกอันดับแล้ว
<laughs> ตกแล้วครับตอนนี้
ยอมรับเลย
นี่ตอนนี้พอเจอครูเอจะต้องขึ้นมาหน้าหนึ่งเหมือนเดิม
<laughs> เพราะว่าเราอ่ะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการ แล้วก็มั่นใจเลยว่าเราเก่งเบอร์หนึ่ง แต่ Google เป็นผู้อะไรสืบในข้อมูลออนไลน์ถูกไหมก็ออนไลน์มึงไม่ขึ้นนะ แล้วมึงจะเป็นเบอร์หนึ่งได้ยังไง เขาดูจากออนไลน์นะ เขาไม่ดูประวัตินะ เขาไม่ได้ดูทะเบียนราษฎร์นะ เขาไม่ได้รู้ว่าเธอทำมา
จ้ะ
20 ปีนะ
อืม
เขาดูจากในข้อมูลเลยว่าเธอลงน้อยมากนะ คนอื่นเขาลงเยอะ เขามีนักเรียนเยอะกว่าเธอ ถูกไหมเธอต้องลงเยอะๆ
โอเค
เพราะว่าครูอีทเนี่ยไม่ใช่แค่สอนวันนี้นะ ตอนเช้าสอนมาแล้วรอบหนึ่งแล้วสอนบ่าย แล้วในโรงเรียนครูอีทมีครูอีก4 คน เท่ากับวันหนึ่งสอนกัน8 คน ถูกไหมคะ8 คนมันต้องมีคลิปอย่างน้อยก็8 คลิปอะ
เออ
<laughs> นะแล้วทำไมมันถึงไม่มีคลิปล่ะคะ แล้วสอนไอ้8 คนเนี้ต้องสอน8 คนนี้ก็คือต้องสอนอีก3 วันด้วยนะ อีก3 วัน8 3 24 24 คลิปนะคะใน8 คนนี้24 คลิป แล้ววันที่สอบอีก 24 30 กว่าคลิปแล้วนะ <laughs> เฉพาะคนแค่นี้30 กว่าคลิปวันที่สอบก็ต้องไปอีกนะคะ วันที่อบรมอีก คิดดูสิว่าคลิปหายไปเท่าไหร่ นะ คลิปนี้คือการการันตีว่ามีนักเรียนจริงจ้าไม่ได้โม้นะคะ ใครก็พูดได้นักเรียนแสนคนอะนะแต่คลิปคือการการันตีแน่นอนที่ครูพูดเสมอว่าครูเป็นคนที่มีนักเรียนเยอะ และครูมีคลิปมากมายที่อวดนักเรียนของครูนะใครจะบอกคุณเป็นหมอดูมา10 ปี 20 ปี มีลูกค้ากี่คนคะ <laughs> นะคะ นี่ครูคบกับอัยการนะคะ ทุกอย่างมีหลักฐานนะคะ ถ้าไม่มีหลักฐานจะใช้ปากพูดนะคะศาลไม่รับฟังค่ะนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย